ฮัลโหล มาแล้วมั้ง โอเค โอเค ไม่น่าจะหลุดแล้วนะ แจกอะไรไหม ถ้าไม่แจกจะไม่ดูใช่ไหม ขอบคุณหนึ่งไลค์ค่ะ ขอบคุณน้ำโค้ก รอบนี้ไม่น่าจะหลุดแล้วนะ <coughs> เน็ตมันน่าจะเสถียรแล้วนะ <coughs> เน็ตน่าจะเสถียรแล้วค่ะ หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ามันดับดับหรือติดติดอย่างเงี้ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็ต้อง stream แล้วอ่ะ เพราะว่า พูดไปแล้วอ่ะ เออ ขอบคุณห้าน้ำโคค่ะ <coughs> เลขห้องนะ 343052 ต้องขอโทษจริงๆแบบ สวัสดีค่ะ สวัสดี หรือว่า stream แต่ในนิโมดี YouTube ปิดไปเพราะว่ามันดึงเน็ตกัน ยังไงดี เลขห้อง 343052 นะคะ ใครอยากดู เข้าไปดูในนิโมนะ เลขห้อง343052นะ สวัสดีทุกคน อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวรอ1 นาที เดี๋ยวจะมาบอกรหัส โอ้ย รอ1 นาทีนะ เดี๋ยวบอกรหัสค่ะ โอเค มันไม่น่าจะหลุดแล้วเนาะ <coughs> รหัส78456ผิด รหัสผิดนะ พี่พายเดี๋ยวหนูจะเอารหัสกากมาเล่นค่ะ หนูจะใช้โปรหึ เหรอ <laughs> โอเค พี่จะปิดใน YouTube นะ ใครอยากจะดูก็ เข้ามาใน Nimo นะคะ พี่ลง stream ใน YouTube แล้วนะ ไปดูใน Nimo นะ เพราะว่า